สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Pen Pen ปากกาด้ามเดียวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภานะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะคะ ก็ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาให้ชมนะคะ ต้นคล้านกยูงแดงนะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ ไว้ประดับประดาไว้ในบ้านของตัวเองนะคะ ก็คือ ต้นคล้านกยูงนี้นะคะ ได้จาก เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้กี่เดือนแล้ว พฤศจิกายน ธันวา มกรา กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่ 4 เดือนนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงของคล้านกยูงแดงนะคะ ก็จะมีใบนะคะ จะมีใบเป็นลายๆนะคะ ก็คือเป็นการออกใบมาเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนะคะ ออกมาทุกวันเลยนะคะ ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ออกมานะคะ แล้วที่สิ่ง ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือ แทนแทนแทน นี่ค่ะ เขาเรียกดอกหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคือมีอันนี้โผล่เข้ามานะคะ รู้สึกดีใจมากนะคะ รู้สึกดีใจจริงๆนะคะ เพราะว่าเราเคยเห็นแต่ในรูปนะคะ แล้วก็เห็นของคนอื่นนะคะ ที่ออกมาแบบนี้นะคะ ส่วน <laughs> ของตัวเองปลูกแล้วเป็นขึ้นมาอย่างนี้รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจมากนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าตัวเองได้ปลูกแล้วก็ได้ออกดอกนะคะ แล้วก็ออกใบมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็ลายของขานกยูงนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ ลายของขานกยูง ก็จะมีลายบนใบนะ เกิดขึ้นแบบธรรมชาติเนาะ ไม่คิดว่าธรรมชาติจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็ชอบนะคะ รู้สึกดีใจก็เลย <laughs> มาอัดคลิปให้ดูนะคะ สวยงามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube Pen Pen ปากกาด้ามเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอามาให้ชมในตอนต่อไปด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ